สวัสดีครับทุกคนแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้า88 จะมาถล่มสาวถ้ำแอตเทคน่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน 153,300 bet แรก 100 บาทจัดไปมาดูโอ้โหดอกนี้ของจริง 230 รู้เรื่องกระเบื้องแตกแหม เปิดมาดอกแรกก็สวยเลยเพิ่ม bet เป็น 200 แล้วซัดกันต่อ อย่ารอช้าครับมาดูยังไง เสียวแวบ scatter โอ้โหไอ้นาม่วง ยังไง ยังไงโอ้โหยังนิ่งอยู่จะบ้าจะบออย่าบอกว่าสวยแค่ดอกแรกแล้วจะเกลือนะ ไม่น่าเป็นไปได้ยังไงดีอย่าเกลือนะน้องโอ้โหหน้าม่วงมาแล้ว80 บาทของจริงไปกันต่อ เอลงผิดที่มันดูทีวีผิดช่องหน้าเขียวมาแล้ว60ของจริงไปต่อครับอย่ารอช้าเพิ่ม bet เป็น400เลยดูดิจะนิ่งไหมแล้วมาแล้ว80 บาทโอเคสบายใจแต่ไม่ต่อครับ ไปกันต่อมาดูยังไงนี่เจมาแล้ว40 บาทเขียวลงหน่อยลูกแหมไม่ลงอีกแล้วครับ แหมขอ combo เน้นๆหน่อยก็ไม่ได้ ขอ combo หน่อยนี่มาแล้ว160สบายใจโอเคมาอีก280โอ้โหทั้งหมด480รู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วไปกันต่ออย่ารอช้าครับทุกคนมาดูยังไงดี ปั๊บเข้าให้เอเข้ามา80 บาทของจริงสบายใจแหมแต่ไม่ต่ออีกแล้วยังไงเจเข้ามาอีก40 บาทแหมไม่ต่ออีกแล้วยังไงดีอุ้ยเสียวแวบนะโอ้โห วายแหมเต็มแผงแต่ไม่เข้ามาแล้ว40 บาท โอเคมาดอกนี้ 2,280 ของจริงสบายใจครับทั้งหมด ไปกันต่อหน้าเหลืองมาอีกแล้ว 1,200 ของจริงไม่ติงนางแล้วไปต่ออย่ารอช้าครับทุกคนมาดูขอหนักๆขอแน่นๆขอเต็มๆขอเน้นๆจัดมาหน่อยลูกยังไงดี10มาแล้ว60 บาทโอ้โหลายอย่างงี้ 1,600 เลยครับสบายใจ อุ้ย ไปกันต่อนี่หน้าเขียวมาแล้ว480โอเค10มาอย่างงี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีก120แล้วได้วายแหมมาอีก840 combo จัดไปชุดนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกอีก640โอเคสบายใจมาอีก 7,200 อ๋อโหจะบ้าจะบอแล้วก้อนโตเลยของจริงป่ะของจริงไม่ติงนางบอกแล้ว 9,280 บาทครับแล้วไปกันต่ออย่ารอช้าครับมาดูโอ้โหดอกนี้940 บาทของจริงโอเคมาอีก 1,120 สบายใจแหมเงินรางวัลทั้งหมด 2,060 บาทแล้วไปกันต่อครับ ยังไงมาดูโอ้โหของจริง920 บาท จัดไปยังไงดี ยังไงดีขอเน้นๆยังไงดีเสียวแวบ เสียวแวบ เสียวแวบนี่มา240ยังไง scatter ว่ายังไงลงมาหน่อยลูกป้าบป้าบแหมพลาดไปได้ไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ไปกันต่อครับ มาดูยังไงดี ยังไงดีโอ้โหจะบ้าจะบออย่านิ่งสิโลกยังไง ยังไงนี่เคมาแล้ว240ครับสบายใจแหมแต่ไม่ต่อครับยังไงดีขอเน้นๆหน่อยขอมาเต็มๆนี่เคมาแล้ว720ของจริง A ลงไหมลงมาเรียบร้อย320โอเค10เข้ามาอีก240สบายใจแม่ทั้งหมด 1,280 ไปกันต่ออย่ารอช้าครับมาดูยังไงขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยโอ้โห ขอเน้นๆหน่อยนี่หมับเข้าให้ 1,000 บาทแล้วคิวมาอย่างนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตก480โอ้โหหน้าเหลืองมารออยู่แล้ว 14,880 โอ้โหจะบ้าจะบอทั้งหมด 16,360 จะบ้าจะบอจริงเชียวโอ้โหของจริงขนาดนี้เน้นๆกันไปครับลด bet มาเลยเหลือ100แล้วไปต่ออีกสักหน่อย scatter ว่ายังไงแต่วายมาจ่อรออยู่แล้วครับหมับเขาให้470 บาทลุ้น scatter กันอีกหนึ่งทีมีอะไรลงมาให้เสียวหมับเขาให้แหม่พลาดไปได้ไม่เป็นไรครับ ได้ดอกเมื่อกี้ไปก็คุ้มแล้วมาอีก80 บาทโอ้โหของจริงสบายใจมาอีก40 บาทเข้ามาไหมแหม ไม่ต่อนึกว่าจะ combo เทพกันอีกแล้วอีก5 บาทจัดมาโอเคมาอีก40 บาทของจริงสบายใจแล้วมาอีก30 บาท รู้เรื่องกระเบื้องแตกแม่ทั้งหมด75 บาทเพิ่ม bet เป็น200เลย ยังไง อีกสักแป๊บจะเลิกแล้วยังไง ได้เงินและได้ตังกินขนมนี่มาอีก100ของจริงได้กินขนมไป10,000 กว่าบาทแหม ยังไงดีทีสุดท้ายโอเคประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะครับกับแซมบ้า88สำหรับวันนี้สวัสดีครับ